สวัสดีค่ะเด็กๆ และผู้ปกครองทุกท่านนะคะสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์วันนี้นะคะ จะเป็นการทดลองให้เด็กๆเปิดหนังสือไปหน้าที่ 14 เลยนะคะ วันนี้เราจะมีการทดลองกันทั้งเป็นการทดลองใบไม้ การทดลองดินสอและบล็อกเรามาดูวิธีการทดลองกันนะคะเด็กๆเมื่อกี้มีทั้งดินสอใช่ไหมให้ทำการทดลองโดยการเราใช้หลอดเนี่ยเป่าแล้วดูว่าสิ่งใดเคลื่อนที่หรือว่าสิ่งใดไม่เคลื่อนที่นะคะ อันนี้เดี๋ยวแนะนำก่อน อันนี้เป็นดินสอกับสีนะคะ ที่ครูโบเตรียมไว้เพื่อจะทำการทดลองให้เด็กๆดู ส่วนอันนี้ก็จะเป็นบล็อกไม้เห็นไหมคะ ชัดไหมคะ อันนี้จะเป็นบล็อกไม้นะคะ บล็อกไม้มีน้ำหนักเป็นยังไงเอ่ย หนักนะคะบล็อกไม้กับดินสออะไรหนักกว่าคะ บล็อกหนักกว่าใช่ไหมคะ และอีกอย่างหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นใบไม้ที่ครูโบนำมาให้เด็กๆได้ทดลอง ใบไม้นี้หนักหรือเบาคะ เบาใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะเริ่มทำการทดลองกันนะคะ เด็กๆดูเลย เดี๋ยวคุณครูโบเริ่มทำการทดลองดินสอก่อนดีกว่านะคะ โดยคุณครูโบเนี่ยจะเอาหลอดเนี้ยใช้ลมเป่าดูซิว่า ดินสอจะเคลื่อนที่ไหมหรือว่าดินสอจะอยู่กับที่นะคะ แล้วให้เด็กๆดูแล้วเราจะไปติ๊กกันที่ในหนังสือนะคะพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยนะคะ เป็นยังไงคะ ดินสอเคลื่อนที่หล่นไปแล้วนะคะ แสดงว่าดินสออันนี้เคลื่อนที่ไหม เคลื่อนที่นะคะ เพราะว่ามีน้ำหนักเบา อย่างต่อไปมาดูบล็อก เดี๋ยวเอาบล็อกชิ้นเล็กก่อนนะ ชิ้นเล็กก่อนดูซิครูโบจะเป่าไปหรือเปล่า ไปไหมคะ ไม่ไป เป่าแรงแล้วด้วยก็ไม่ไปค่ะเด็กๆ อันนี้บล็อกอันนี้ไม่ไปนะ แล้วเดี๋ยวลองดูบล็อกชิ้นใหญ่นะคะ ว่าจะไปไหม ไม่ไปเหมือนกันค่ะเด็กๆสรุปได้ไงคะ แสดงว่าบล็อกไม้นี้ ออกแรงเป่าแล้วไปไหมคะ ไม่เคลื่อนที่ใช่ไหมคะ เรามาดูต่อไปเป็นใบไม้ที่เราจะทดลองกันใบสุดท้ายแล้วนะคะ มาดูว่าเป่าแล้วไปหรือเปล่า เด็กๆดูดีๆชัดๆนะคะ แล้วก็จำด้วยนะ จะเป่าแล้วนะคะ 1 2 3 ใบไม้ไปไหมคะ ไปเหมือนกันค่ะ คราวนี้เด็กๆดูเลย เรามาสรุปกันนะคะ เรามาสรุปกันดีกว่าเด็กๆดูในหนังสือนะคะ เขาบอกว่าข้อแรกเป็นใบไม้ เคลื่อนที่ ถ้าเคลื่อนที่ใบไม้เมื่อกี้ครูโบเป่าเคลื่อนที่ไหมคะ เคลื่อนที่ก็ให้ติ๊กที่ช่องแรกนะคะ ส่วนช่องที่สองเนี่ยไม่เคลื่อนที่ เราก็ไม่ต้องทำอะไร เราจะติ๊กเฉพาะที่เคลื่อนที่นะคะ รูปต่อไปรูปดินสอ รูปดินสอเมื่อกี้ครูโบเป่าแล้วเคลื่อนที่ไหมคะเด็กๆ เคลื่อนที่เราก็ติ๊กในช่องที่เคลื่อนที่เหมือนกันนะคะ ส่วนบล็อกไม้ทั้งสองอันนี้ครูโบเป่าแล้วเคลื่อนที่ไหม ไม่เคลื่อนที่ เราก็ติ๊กที่ในช่องไม่เคลื่อนที่ในช่องที่สองนะคะ โอเคไหมคะเด็กๆ อันนี้เป็นการทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ ส่วนมาหน้านี้จะเป็นการทดลองเกี่ยวกับลูกโป่งว่าใช้แรงเป่าอันไหนที่ใช้แรงเป่าแล้วลูกโป่งจะมีลมเข้ามา ลูกโป่งจะเป็นลูกได้ก็ต่อเมื่อเราใช้ลมเป่าเข้าไปใช่ไหมคะแล้วจะมีลมพองโตขึ้นมาเหมือนลูกโป่งนี้เราเป่ากับปากได้ไหมเป่าได้นะคะเห็นไหมจะเกิดลูกโป่งออกมาเป็นลูกกลมๆแต่ครูโบถามนะคะอุปกรณ์อันนี้เด็กๆรู้จักไหม อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ ใช้ สูบใช้ปั๊มลูกโป่งเพื่อให้ลมเข้าไปในลูกโป่งแล้วก็ให้ลูกโป่งพองโตนะคะอันนี้ส่วนพัดลม ทำให้ลูกโป่งพองโตได้ไหม ไม่ได้นะคะอันนี้คุณครูโบจะให้เด็กๆระบายสีระหว่างที่ปั๊มลูกโป่งกับพัดลมอันไหน ทำให้ลูกโป่งพองโตเลือกระบายสีเลยนะคะครูโบอธิบายไปแล้วอันนี้ไม่บอกนะเด็กๆฟังเอาเองส่วนอีกหน้าหนึ่ง อีกหน้าหนึ่งนะคะวันนี้หน้านี้ อันนี้จะเป็นหน้าที่16เด็กๆเห็นอะไรในรูปบ้าง เห็นเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ อันนี้เขาให้เด็กๆสังเกตภาพทั้งหมดนี้เลยแล้วก็ระบายสีด้วยสีแดงคือสิ่งที่ต้องสูบเข้าไปด้วยลมนะคะแล้วก็ระบายสีน้ำเงิน กับสิ่งที่เคลื่อนไหวได้ด้วยเองนะคะมาดูซิว่าวนี้ เด็กๆดูว่าวนี้นะคะอันนี้ เราต้อง ใช้ที่สูบไหมคะหรือว่าว่าวเคลื่อนไหวได้เพราะว่ามีแรงดันของลม อันไหนคะเราต้องระบายสีอะไร เด็กๆเลือกเอาเองนะคะอันนี้กังหันก็โดนลมพัดถึงจะหมุนได้ส่วนลูกโป่งนี้เราต้องสูบลมเข้าไปใช่ไหมถึงจะทำให้ลูกโป่งพองโตได้อันนี้ให้เด็กๆเลือกระบายสีนะคะระหว่างสีแดงสีน้ำเงินอันไหนน่าจะเหมาะกว่า โดยคำสั่งเขาบอกว่า ให้น้องระบายสีภาพที่ต้องสูบลมเข้าไปด้านในเนี่ยด้วยสีแดง ลูกโป่งสูบลมเข้าไปด้านในไหมคะ ใช่ค่ะ เราต้องสูบลมเข้าไปด้านใน เพราะฉะนั้นลูกโป่งระบายด้วยสีอะไรคะ สีแดงนะคะ แล้วก็เขาบอกว่า และสิ่งที่เคลื่อนไหวได้เองด้วยลมอ่ะให้ระบายด้วยสีน้ำเงิน อันไหนโดนลมแล้วเคลื่อนไหวได้เอง เราก็ต้องระบายด้วยสีน้ำเงิน ว่าวกับกังหัน กังหันเมื่อเดินลมมันหมุน มันเคลื่อนไหวได้เอง เราไม่ต้องสูบ แสดงว่าต้องระบายสีอะไรคะ น้ำเงินแล้วเด็กๆดูว่าวนะคะ ว่าวเมื่อโดนลมมันก็จะลอยขึ้นไปเอง ให้เด็กๆคิดเอาเองว่าจะระบายสีน้ำเงินหรือสีแดงนะคะสำหรับว่าวสำหรับคาบวิทยาศาสตร์ วันนี้ครูโบฝากไว้แค่นี้นะคะ ตามการทดลองให้เรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวเจอกันคาบต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ